อดีตทูตเผยข้อดีกัมพูชาชอบเคลมมวยไทย จนเป็นดราม่าก่อนซีเกมส์ 2023 อดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวนอสไอเรส เผยข้อดีหลังกัมพูชาชอบเคลมศิลปะการต่อสู้ และเรื่องอื่นๆทำให้เกิดการตื่นรู้ประวัติศาสตร์ วันที่ 9 เมษายน 2566 จากการที่กัมพูชาได้บรรจุกุนขแมร์อยู่ในซีเกมส์ 2023 จนเกิดดราม่าต่างๆนั้น นายนริศรอดเฟื่องระบิน อดีตเอกอัครราชทูตไทย ณกรุงบัวนอสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินาได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มองในแง่ดีอีกด้านหนึ่ง กรณีประเทศเพื่อนบ้านชอบเคลมศิลปะการต่อสู้มวยไทย ชุดประจำชาติไทย สถาปัตยกรรมทรงไทย นาฏศิลป์ อาหารการกินทำให้เกิดกระแสการตื่นรู้ในทางประวัติศาสตร์ ชนชาติอย่างไม่เคยมีมาก่อนทำให้คนรุ่นใหม่ที่เคยดูถูกประเทศตัวเอง หันมาทบทวนและพิจารณา นี่แหละไทยแท้ยามศึกร่วมรบยามสงบรบกันเอง